เย้ผมรุ่นลำลูกกานะครับวันนี้อยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะผมมาดูนี่เลย 2020 อันนี้เครื่อง 1.9 นะครับดิเทอร์โบเดิมมีท่อมีกระป๋องแล้วก็ remap มาแล้ว อันนี้ลูกค้าบอกอยากได้เบาหวานรับประทานนะผมเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังอันนี้ท่อออกที่ไหนวะหน้าเพลานะผม เดี๋ยวฟังเสียงเลย หมอบหน่อยหมอบหน่อยไม่ได้ยิน ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย
ตัวเรื่อย
ตัวไหนพี่
ล็อกกุญแจ
หมอบไหนฟังเสียงเลยไอ้ตายให้ฟังไปรุ่น เป็นไง ได้อ่ะ อันนี้แค่รอบเดินเบานะอันนี้อยู่ในแคมป์คนงานนะเบิ้ลดังไม่ได้เขาด่าผมเอา นี่พอครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อเลย Revo 2.4 SK อันนี้เทอร์โบเดิมแล้วก็มีท่อแล้วก็ remap มาเหมือนกัน ผมตาได้ฟังอันนี้ท่อออกหน้าเพลาเหมือนกันนะผม เป็นไง แต่รีโวเวลาขี่มันจะดังกว่าเวลาจอดนะครับรีโวเวลาจอดไม่ค่อยดังหรอก